ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย อย่าลืมเด้อกด subscribe อยากเป็นยูทูบเบอร์คุณก็ทำได้ซอยกันกดเข้าไว้ สิได้พามาม่วน
ครับก็สบายดีครับมิตรรักแฟนรายการที่เคารพสู่สู่สุขคนครับพี่น้องมื้อนี้ผู้ค้านุ่มน้อยน้ำมนต์คนบ้านไผ่ครับนุ่มมนต์ไผ่คนโกกคนโซ่ผู้หายใหญ่นั่นละ หนุ่มใหญ่ในตาสีเหล็กหนี้สินพอประมาณและบานปลายครับพี่น้อง ถนนเดินได้เป็นบางสายเพราะว่าย่านเจ้าหนี้เห็นครับ <laughs> เฮ้ยเอาย่านเจ้าหนี้เห็นครับผม โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุสุขคนครับที่คอยติดตามรับฟังรายการเป็นประจำครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องฟังไทยแน่พี่น้องฟังลาวแน่ พี่น้องฟังพม่าแน่พี่น้อง ฟังเขมรแน่ แล้วก็พี่น้องมาเลเซียแน่ครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณสุขุทุกคนที่คอยติดตามรับฟังรายการ หรือบริษัทก็ที่เป็น ฝรั่งเศส USA เบลเยียม เยอรมัน รัสเซียไปซะแล้วขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสุขุทุกคนที่คอยติดตามรับฟังรายการและก็ยังบ่ทันนั้นกดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมเด้อนะครับพี่น้อง <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ <laughs> เอา ตอนนี้ก็ได้แล้วครับได้ผ่านไปแล้วครับพี่น้องแต่ว่าหางยังบ่ทันได้อยู่ยังเหลือคนอีกเด้อบาดนี้ยังเหลือคนผู้ติดตามอีกโอ้ยตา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 ยซะแล้ว <laughs> โอ้ยกะ ได้ผู้ติดตามอยู่45คนครับพี่น้องโอ้ยแต่ที่จริงเขาเจ้าให้1,000คนครับพี่น้อง แต่ว่าได้แค่45คนส่วนตัวบุคคลที่อันค่อย กดแชร์กดไลค์กดแชร์ก็อยู่ประมาณ 4,276 คนครับพี่น้องเอาก็ขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เขาเจ้ากำหนดให้ 4,000 กว่าครั้งนั่นละ แต่ว่าตอนนี้ก็เลยได้ 4,200 แล้ว 4,200 ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณสุขุทุกคนครับพี่น้องก็อย่าลืมครับแต่พี่น้องที่สนใจโฆษณาประชาสัมพันธ์ก็อย่าลืม หนุ่มมันไพ่ครับพี่น้อง 0969746185 ครับ 0969746185 ครับผมก็อย่าลืมครับพี่น้องแล้วก็อย่าลืมคันถ้าพี่น้อง เบิ่งเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์หัวน้ำเน่ก็ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ เอามื้อนี้ก็มีแนวมาฝากตัว มีแนวมาฝากครับพี่น้องเพิ่นว่าจั่งซี้ครับพี่น้อง เพิ่นว่าอันบ่ไหวบ่มีผู้ใดสงสาร ล้มบ่มีผู้ใดซอย สุดท้ายแล้ว ที่เขามาที่เข้าใจในความรู้สึกเฮามากที่สุดก็คือโตเฮาเองครับพี่น้อง <laughs> อ้าวก็คือคันถ้ามันเห็นแล้วมันบ่ไหวมันก็เป็นธรรมดาครับพี่น้องบ่ไหวบ่มีผู้ใดสงสารครับพี่น้องแล้วก็ล้มก็บ่มีผู้ใดซอยสุดท้ายแล้วก็เลยเข้าใจในความรู้สึกว่าผู้ที่เข้าใจในความรู้สึกดีที่สุดนั่นก็คือตัวเฮาเองครับพี่น้อง เอ้าก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณขอบคุณฝากไว้นำเนี่ยฝากไว้ครับพี่น้องฝากไว้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเนี่ยกะสมาร์ทสินทรสมาร์ท MART สมาร์ทสินทรก็เป็น Facebook ครับสมาร์ทบัวไว้สินทรก็จะเป็นYouTube ครับ YouTube แล้วก็สมาร์ทสินทรครับผมขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ